ชีวิตของมนุษย์เราไม่มีใครที่ไม่เคยเหนื่อย ไม่มีใครที่ไม่เคยท้อ และก็ไม่มีใครที่ไม่เคยผ่านช่วงเวลาที่หัวใจอ่อนล้า หากวันนี้ใครกำลังรู้สึกไม่ไหว ขอให้รู้ไว้ว่า ความรู้สึกเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องผิด และไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือธรรมดาของชีวิตมนุษย์ การท้อเป็นเพียงเสียงเบาๆ ที่หัวใจกำลังบอกเราว่า เราเหนื่อยมามากแล้ว เราแบกรับมานานแล้ว และเราควรดูแลตัวเองให้มากขึ้น ท้อได้ไม่เป็นไร ร้องไห้ได้ไม่ผิด ขอเพียงอย่างเดียว อย่าเพิ่งถอยหลัง อย่าเพิ่งละทิ้งตัวเอง เพราะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ตราบนั้นชีวิตยังคงโอบกอดเราอยู่เสมอ สวัสดี ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง สุขใจได้ฟังธรรม วันนี้บรรยายธรรมเรื่อง ท้อได้แต่อย่าถอย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเข้มแข็งตลอดเวลา แต่หมายความว่าเราต้องไม่ทอดทิ้งหัวใจของตนเอง บางครั้งเราอาจรอคำเข้าใจจากคนรอบข้าง รอคำปลอบโยน รอใครสักคนมาช่วยพยุงเรา แต่เมื่อไม่มีใครมา ธรรมะกำลังสอนเราอย่างแผ่วเบาว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะโอบกอดตัวเอง และค่อยๆพยุงหัวใจของตน ความเข้มแข็งไม่ใช่การฝืนยิ้มทั้งที่เจ็บ ไม่ใช่การอดทนจนใจชา แต่คือการยอมรับความรู้สึกของตัวเองอย่างอ่อนโยน วันนี้เราอาจยังไม่เก่ง อาจยังไม่พร้อม อาจยังไม่เห็นทางข้างหน้า ก็ไม่เป็นไรเลย แค่ลุกขึ้นมา หายใจให้เต็มปอดอีกครั้ง แล้วก้าวต่อไปอย่างช้าๆ ก็เพียงพอแล้ว ชีวิตไม่จำเป็นต้องเร่ง ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบ ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เพราะแต่ละคนมีเวลาการเติบโตที่ต่างกัน ดอกไม้บางดอกใช้เวลานานกว่าจะเบ่งบาน แต่เมื่อถึงเวลามันงดงามอย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ ชีวิตของเราก็เช่นกัน สิ่งที่กำลังอดทนอยู่วันนี้ อาจกำลังหล่อเลี้ยงความแข็งแรงให้กับวันพรุ่งนี้ หากวันนี้เหนื่อยมาก ขอให้พักอย่างอ่อนโยน หากวันนี้ท้อ ขอให้หลับตาแล้วบอกกับตัวเองเบาๆว่า ไม่เป็นไรนะ เราทำดีที่สุดแล้ว การพักไม่ใช่การยอมแพ้ การชะลอไม่ใช่การถอย มันคือการดูแลหัวใจเพื่อจะได้เดินต่อไปได้ไกลขึ้น ขอเพียงจำไว้ว่า เราไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งเหมือนใคร เราแค่ต้องเข้มแข็งพอที่จะไม่ทิ้งตัวเอง ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ตราบนั้นเรายังมีโอกาส ยังมีแสงเล็กๆ รอเราอยู่ข้างหน้า สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านเดินชีวิตอย่างเบามือ เบาใจ เมตตาต่อตนเองให้มาก และค่อยๆก้าวไปตามจังหวะของชีวิต ท้อได้แต่ไม่ถอย เหนื่อยได้แต่ยังหายใจ ล้มได้แต่ยังมีวันลุกขึ้นใหม่ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย จงคุ้มครองหัวใจของทุกท่าน ให้ผ่านวันหนักๆไปได้ ด้วยความสงบ อ่อนโยน และหวังดีต่อตนเอง สาธุ
ชีวิตของมนุษย์เรา ล้วนหมุนเวียนขึ้นและลง เหมือนแสงอาทิตย์ที่มีทั้งยามรุ่งและยามอัสดง ไม่มีใครขึ้นตลอด และก็ไม่มีใครตกตลอดไป ทุกอย่างล้วนเป็นไปตามธรรมดาของชีวิต เมื่อชีวิตกำลังรุ่งเรือง การงานก้าวหน้า การเงินคล่องตัว มีคนยกย่อง ชื่นชม ขอให้เราระลึกไว้เบาๆในใจว่า ยามขึ้น อย่าหลง อย่าหลงในลาภ อย่าหลงในยศ อย่าหลงในคำสรรเสริญ เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนไม่เที่ยง หากเราหลง ใจจะเริ่มแข็ง เริ่มมองผู้อื่นต่ำ เริ่มลืมความเมตตา และเมื่อวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนไป ใจเราจะทุกข์โดยไม่รู้ตัว ผู้มีปัญญา ยามขึ้นจะถ่อมตน ยามมีจะรู้จักให้ ยามได้ดีจะไม่ลืมคุณคน และไม่ลืมพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ในขณะเดียวกัน เมื่อชีวิตตกต่ำ งานติดขัด เงินฝืดเคือง เจ็บป่วยหรือผิดหวัง ขอให้เตือนใจตนเองอย่างอ่อนโยนว่า ยามลง อย่าท้อ ความตกต่ำไม่ใช่บทลงโทษ แต่เป็นบทเรียนที่ชีวิตกำลังสอนเราให้รู้จักวางใจ และกลับมาพึ่งพาธรรม อย่าดูถูกตัวเอง อย่าคิดว่าชีวิตหมดค่า เพราะแม้ในวันที่มืดที่สุด ลมหายใจก็ยังคงอยู่กับเรา ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ตราบนั้นเรายังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท รู้จักวางใจเป็นกลาง ไม่หลงเมื่อได้ ไม่ท้อเมื่อเสีย หัวใจที่สงบเกิดจากใจที่มีเมตตา ทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่น เมื่อเรามีเมตตาต่อพระพุทธ เราจะระลึกถึงปัญญา และทางแห่งความพ้นทุกข์ เมื่อเรามีเมตตาต่อพระธรรม เราจะนำคำสอนมาเป็นหลักใจ ยามสุขก็ไม่หลง ยามทุกข์ก็ไม่หวั่นไหว และเมื่อเรามีเมตตาต่อพระสงฆ์ เราจะรู้จักเคารพในความดี และแบบอย่างของผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ไม่ได้วัดจากทรัพย์สินภายนอก แต่วัดจากความสงบภายใน ผู้ที่มีใจเมตตาจะไม่สร้างศัตรูในใจตนเอง ผู้ที่มีใจอ่อนโยน จะไม่แบกความโกรธไว้ให้หนัก หากอยากให้ชีวิตร่มเย็น จงเริ่มจากการทำใจให้อ่อน อ่อนต่อธรรม อ่อนต่อความจริงของชีวิต ยามขึ้น ขอให้ใช้สติเป็นเครื่องกำกับ ยามลง ขอให้ใช้ธรรมเป็นที่พักใจ เมื่อใดที่ใจเรายังมีพระพุทธเป็นที่ระลึก มีพระธรรมเป็นทางเดิน มีพระสงฆ์เป็นแบบอย่าง เมื่อนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงใดของชีวิต ใจก็จะไม่หลง และไม่ท้อ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านมีจิตใจเปี่ยมด้วยเมตตา ดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาท ยามสุขก็รู้ตัว ยามทุกข์ก็รู้ใจ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงคุ้มครองให้ชีวิตของทุกท่าน เจริญรุ่งเรืองด้วยปัญญา สงบร่มเย็นด้วยธรรม และมั่นคงด้วยเมตตา สาธุ